Benelli TNT 600 คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนว naked ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มนักบิดที่ชื่นชอบพละกำลัง แรงบิดและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมรูปลักษณ์ดุดันตามแบบฉบับรถอิตาเลียน แต่ในราคาที่เข้าถึงได้ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับสายซิ่งที่อยากได้รถขนาดกลางที่ขี่สนุกและเร้าใจทุกการบิดคันเร่ง เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 600cc หัวใจของความเร้าใจ Benelli TNT 600 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 600cc แบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 81.6 แรงม้าที่ 11,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 51 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบต่อนาทีจุดเด่นอยู่ที่เสียงเครื่องยนต์ 4 สูบที่คำรามได้เร้าใจไม่แพ้รถซุปเปอร์ไบค์ทำให้หลายคนตกหลุมรักทันทีตั้งแต่ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องครั้งแรก ดีไซน์ดุดันโครงสร้างแข็งแรง รูปลักษณ์ของ TNT 600 ถูกออกแบบให้มีความดุดันตั้งแต่หัวจรดท้าย ด้วยไฟหน้าคู่ดีไซน์เฉียบคมถังน้ำมันทรงบึกบึนและแฟริงด้านข้างที่เน้นความสปอร์ต เสริมด้วยท่อไอเสียแบบคู่ที่วางอยู่ใต้เบาะหลังอย่างโดดเด่น โครงสร้างของตัวรถเป็นแบบเฟรมถักเหล็กกล้า Steel Trellis Frame ที่ไม่เพียงแค่ให้ความแข็งแรงแต่ยังเสริมความสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วย ช่วงล่างและระบบกันสะเทือน ระบบกันสะเทือนของ Benelli TNT 600 ถือว่าให้มาอย่างจัดเต็มด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 50 มิลลิเมตรจากมาโซชิให้ความนุ่มนวลและความมั่นคงเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียม ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบเบรกและความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย TNT 600 ใช้ดิสเบรกคู่ขนาดใหญ่ด้านหน้า พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ radial mount 4 ลูกสูบและด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว พร้อมระบบ ABS มาให้เป็นมาตรฐานทำให้ผู้ขับขี่สามารถเบรกได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล เทคโนโลยีและอุปกรณ์เสริม แม้ว่า Benelli TNT 600 จะไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเท่ารถในคลาสเดียวกันบางรุ่น แต่ก็ให้ฟีเจอร์พื้นฐานที่จำเป็นมาครบ เช่นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องยนต์ ความเร็วระยะทางและอุณหภูมิเครื่องยนต์ และยังมีไฟเลดรอบคันเพิ่มความสว่างและทันสมัย น้ำหนักและการควบคุม น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 231 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างมากสำหรับรถในคลาส 600cc แต่ด้วยการกระจายน้ำหนักที่ดีบวกกับการเซ็ตช่วงล่างที่แน่นหนึบ ทำให้การควบคุมรถในทางโค้งหรือการขับขี่ด้วยความเร็วสูงยังทำได้ดี ไม่ส่ายหรือโคลงเคลงง่ายผู้ขี่จะรู้สึกมั่นใจได้แม้เป็นมือใหม่ที่กำลังเข้าสู่โลกของรถ4สูบ ราคาคุ้มค่าเกินพิกัด สิ่งที่ทำให้ Benelli TNT 600 โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องของราคา เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับรถ 4 สูบในคลาสเดียวกันจากแบรนด์ญี่ปุ่นหรือยุโรป TNT 600 มีราคาที่ต่ำกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง ทำให้เข้าถึงได้ง่ายเหมาะกับผู้ที่อยากได้รถที่ขี่มัน เสียงหล่อและไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป เหมาะกับใคร Benelli TNT 600 เหมาะกับผู้ขับขี่ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์เนคเก็ตที่มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ชื่นชอบเสียงเครื่องยนต์แบบ4สูบและต้องการรถที่ขี่สนุกในชีวิตประจำวันหรือทริปสั้นๆแต่ยังไม่พร้อมจ่ายแพงกับแบรนด์ดัง หากคุณเป็นหนึ่งในนั้น TNT 600 คือคำตอบที่น่าสนใจ บทสรุป Benelli TNT 600 คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์เนคเก็ตที่ให้ความเร้าใจในราคาที่จับต้องได้ เครื่องยนต์4สูบเรียงเสียงคำรามเร้าใจดีไซน์เท่ไม่แพ้ใครและอุปกรณ์พื้นฐานที่ให้มาอย่างครบครัน ไม่แปลกใจที่มันยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดมอเตอร์ไซค์ระดับกลาง ใครที่ยังไม่เคยลองอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะเปิดใจให้กับแบรนด์จากอิตาลีคันนี้